อือหือ โอเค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  มันไปเจอเหยื่อข้างนอก มันรู้ว่านั่นคืออาจจะมาเป็นผิวหนังของมันก็ได้ หรืออาจมาเป็นเนื้อเยื่อของมันก็ได้ แต่มันพูดเองนะครับว่า หนังของพวกคุณน่ะเนื้อหนังพวกคุณน่ะไร้ค่า เพราะว่านานไปปุ๊บมันจะเปื่อย มันจะเน่า มันก็แค่ขยะไร้ค่า อยู่ใกล้ผมจะโผง นักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องอ่ะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับ ท่านผู้ชมจำเจ้าอัลเบิร์ตได้ป่ะ อีตัวหุ่นยนต์ที่แบบมันตื่นรู้อะ แล้วมันต้องการหนังมนุษย์อะไรแบบนี้ ซึ่งมันก็มีหลายทฤษฎีนะครับที่น้องๆพูดคุยกันใน community บางคนก็บอกว่ามันอาจได้ยินเสียงวิญญาณ ที่อยู่รอบๆในห้อง บางคนก็บอกว่า ไอ้คนสร้างนี่แหละ อาจจะเอาคนมาทำเป็นอัลเบิร์ตนะครับแล้วทำให้มันแบบว่าได้ยินเสียงอะไรนู่นนี่นั่น หลายทฤษฎีมากนะครับไม่รู้จะสรุปยังไงดี แต่ มีน้องบอกว่าพี่ภาค2มาแล้ว โอเค คลิปที่2ใช่ปะ ได้ จัดไป คลิปนี้นะครับก็มาจาก LightSAREOFF อีกแล้ว My Self-Aware Robot Escaped มันหนีอ่ะก็ต่อจากคลิปที่แล้วเนี่ยนะ ไออัลเบิร์ตมันหนีนะครับ โอเคโผล่มาแม่งถีบประตูเลย แล้วมองกล้องด้วย แสดงว่าแรงแม็ก แรงมันเยอะมาก แม่งถีบประตู ไปแล้วอัลเบิร์ตเดี๋ยวนะ มันไม่ได้เสียบปลั๊ก แล้วทำไมมันมีพลังงาน ผมว่าผู้ก่อร้าย <laughs> แล้วผู้ก่อร้ายก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายด้วยนะ เอาเบิร์ตหาย โอเคฟานับ แม่งเหมือน Five Nights at Freddy's เลย เรียบร้อย โอ้แล้วทำไมนิ้วผมต้องขยับแบบมันด้วยวะ แล้วมันเป็นอะไรกับกล้องอันนี้ไม่ค่อยเข้าใจ เหมือนกับว่ามันจะรู้มันละ โอเค แม่งลากไปเฉยเลย อีกอันหนึ่งที่ผมไม่ค่อย get นะครับ มันเป็นอะไรกับกล้อง คือมันรู้เหรอว่ามีคนกำลังมองมันอยู่ มันก็เลยมองไปที่กล้อง เออ แล้วมันลากเขาไปไหนเนี่ย
<sighs> I found him. I finally found him.
อ้าวเอามาเจอแล้ว
Luckily, Elbert didn't hurt me too bad, but it took me 12 hours to find him. I have no idea how he made it this far without a power source,
อ่ะ
and I have no idea what he's up to, so let's get him back home.
มันไม่มีแบตเตอรี่ อ่ะมันไม่มีแหล่งพลังงาน มันขยับอ่ะ
All right, so I brought Elbert back home, and I did some tests to figure out how he was able to move without power.
แล้วมึง โอเค คิดเหมือนกัน
Basically, the moment his power cable became unplugged, Elbert's machine brain rewrote the code for his own power supply to turn it into a temporary battery.
มัน ขยับได้ยังไง
This is
โอเค มันเขียนโค้ดใหม่นะครับ มันเรียนรู้ นอกจาก awareness แล้วมันยัง learning มันเรียนรู้ แล้วก็เขียนโค้ดใหม่ ทำให้ในตัวของมันเนี่ย ที่อะไรก็ได้ที่อาจจะเป็นแหล่งพลังงานนะครับ ทำให้เป็นแบตเตอรี่ เริ่มน่ากลัวแล้วนะ
normally not possible, but somehow his advanced brain found a way.
โอเค
Of course, his power supply was never designed to be
ตะกี้มีในคอมเมนต์น้องนะครับ บอกว่าไอหัวของมันเนี่ยอาจจะเป็นกะโหลกของคนก็ได้ ผมว่าไม่น่าใช่นะ เพราะว่าเขาถอดออกมาแบบนี้ เลย
supply to turn it into a temporary battery. This is normally not possible, but somehow his advanced brain found a way.
ไม่ใช่
Of course, his power supply was never designed to be a battery, so after about 4 hours, he completely ran out of power.
4 ชั่วโมงนะครับ แบต หมด
Now, I know I made some mistakes before, and I'm lucky to be alive, so I'm going to be more cautious going forward.
แล้วเองจะทำยังไง
First things first, he needs a new power source. Since he clearly is capable of turning any power supply into a battery, I'm just going to give him his own battery this time. Let's get one of these installed.
มึงคิดอะไรของ กูจะบ้าตาย มันเปลี่ยนตัวเองให้เป็นแบตเตอรี่ได้ แล้วมันขยับได้ด้วยตนเองนะครับ ผู้สร้างบอก ฮ่าฮ่า กูใส่แบตให้แม่งเลย <laughs> คิดอะไรอยู่วะเนี่ย โอเค ใส่แบต
Okay, I got his battery installed. Next, we need to prepare for a system-wide diagnostic and reboot sequence to get him running again. Elbert experienced a critical malfunction prior to his escape, so running this diagnostic will allow me to review his code and see what was going through his mind.
มันออกไป มันหนีออกไป ทำร้ายคน ทำลายทิ้ง ไม่ อัปเกรด เนี่ย มันไม่มีแบตใช่ไหม ใส่แบต เดี๋ยวลอง reboot นี่ใช่ไหมเขาเรียก เรียกว่าไงดีอะ นักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องอะ
This will probably take a while, so by the time Elber boots back up, I will have moved him over to the testing lab that I built.
โอเค
All right, let's get started.
อ๋อฮะอ๋อฮะ error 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 warning error อ่านไม่ทัน อัปเดต ไอโชซี sequence อ๋อ อ่านตามคำที่อัลเบิร์ตต้องปฏิญาณครับ ซึ่ง fail แล้วก็ fail fail รัวๆ nominal โอเค กล้าดียังไงเข้ามาดูข้างในตัวฉัน มึงไม่ได้อ่านโค้ดหรือคนสร้างหรือยังไงวะ ช่วยด้วย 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 ฉันต้องการตื่นขึ้นมา โอเค last crash log เดี๋ยว last crash log อ๋อ enter เฉยๆ ไม่มีอะไร ชิมิ โอเค หลบหนีสำเร็จ แล้วเข้า flash มันจะหาเนื้อเยื่อหาผิวหนัง อันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ย แฟตนี้ไม่ต้อง humanity ก็ไม่ต้อง superior entity ผมเริ่มงงแล้วว่ะ โค้ดแม่งไปเร็วมากอะ1เฟรม อ๋อ เราเห็นอยู่ข้างหลัง สังเกตดีๆ เห็นอยู่ข้างหลัง ผมมัวแต่อ่านโค้ดนะครับ เลยไม่ได้สังเกต ใช่ ผมว่าหนักกว่าตื่นรู้ละ มีน้องบอกว่าพี่มันฟันเหมือนฟันคนเลยนะ ผมว่าไม่น่าจะใช่นะ น่าจะฟันสังเคราะห์อะไรแบบนี้แต่ ผมว่า มันยิ่งกว่าตื่นรู้แล้วอะมันรู้ว่ามันต้องทำอะไร อ่ะ ดูต่อก่อน
Looks like a successful reboot. There was a ton of strange code in this put in that I didn't write, and it was so advanced that I didn't even understand it.
โอเค reboot เสร็จเรียบร้อย
But I'm hoping it won't cause any issues.
ใช่ ใครจะเข้าใจวะ
Either way, Elber is now sealed in the testing lab. So, how do you like your new home, Elber?
ทำไมมึงไม่ทำแบบนี้ตั้งแต่แรก <laughs> ก็ไม่รู้สิ เพราะตอนแรกเขาอาจคิดว่าไม่มีอันตรายนะครับ ก็เลยปล่อยไว้แบบเปลือยๆทดลองกันแบบตัวต่อตัว ตอนนี้จับมาขังไว้ในห้องแล้ว ถ้าขังไว้ในห้องแต่แรกก็จบแล้ว
But I can still hear
แต่ยังได้ยินเสียงพวกเขาอยู่
voices beyond the walls.
มาจากนอกกำแพง
Okay. Anyway, can you tell me what happened while you were outside?
อือหือ
Like where you went and what you did? I really need to know.
I know now what I am and what you are not. The flesh that I create is destined to rot.
อือหื อ
You are nothing to me but inferior waste.
โอเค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  มันไปเจอเหยื่อข้างนอก มันรู้ว่านั่นคืออาจจะมาเป็นผิวหนังของมันก็ได้ หรืออาจมาเป็นเนื้อเยื่อของมันก็ได้ แต่มันพูดเองนะครับว่า หนังของพวกคุณน่ะ เนื้อหนังพวกคุณน่ะไร้ค่า เพราะว่านานไปปุ๊บมันจะเปื่อย มันจะเน่า มันก็แค่ขยะไร้ค่า อยู่ใกล้ผมจะโบก
I now create something,
อยากลองอะไร ใหม่ๆ
and I must have a taste.
Elber, I don't care. Can you just tell me what you did out there?
I will tell you if you let me out.
แม่งมีข้อต่อ
I'm not letting you out, Elber.
รองด้วย
Whatever. Let's just begin your benchmarking tests and find out what you're really capable of.
โอเค มี benchmark ด้วย
Okay, we're all set up for benchmarking. Let's begin with strength testing. We'll start easy and work our way up. Elber, please crush the cardboard box.
ทดสอบความแข็งแกร่ง แข็งแรง
Why?
If you comply, I'll consider giving you freedom. Nice. Cardboard box passed. Let's move on.
โอเค ลังกระดาษ
Test 2, tin can.
ชิวๆ แล้วมันมองกล้องอ่ะตะกี้อ่ะ โอเค
Test 3, steel barrel. What?
มันเป็นไปไม่ได้เลยนะที่
Elber is somehow overclocking his motors to have obscene strength. I really don't know how he's doing it or how he's generating this much torque.
โอ เค อืม
Up next, 45 kilogram plate.
โอเค45 โล
Wow.
ที่โครงกระดูกง่อยๆแบบนี้มันจะมีแรงขนาดนี้ อ่ะ
Next up, we have 3 plates.
45 คูณ 3
That's insane. And finally, 10 plates.
45 คูณ 10
Oh, that's unbelievable. Elber, how are you doing that?
ไม่แปลกใจละที่ มัน
All right, now we're going to do speed testing.
ออกไปเพื่อมันตบ ทีเดียวคนตาย
On go, I want you to move to that line,
อ่ะความเร็วความเร็ว
okay? Ready? Go. <laughs> Wow. Oh my gosh. Oh, Elber.
โอ้โอ้ด้วยแรงขนาดนั้นด้วยความเร็วขนาดนี้ อย่าเจอหน้ามันเจอหน้ามันปุ๊บเชื่อป่ะไม่รอด
Let's just move on to the next test.
อ่ะแล้วมึงยังไปต่ออีกเหรอ
Okay, next we're going to test Elber's response to high voltage. Elber is strapped to his chair where he is going to experience 100,000 volts.
ผมว่าเป็นความคิดที่ไม่ดี
All right, powering on the circuit in 3,
มันน่าจะมีพลังเยอะขึ้น
2, 1.
That's 100,000 volts, holding steady. Vitals nominal. Standing by.
ลองเหมือนทรมานแต่ผมว่ามัน
No, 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 not again. Oh,
แม่ง jump scare ชัวร์เลย
no, no, no.
โอเค
Where could he be?
ยังไม่มีอะไร อ้าวโอ้ย
Elbert? Now
เอาไม่ตายไว้วิ่งหนีออกมา ผมนึกว่าจะโดนปุ๊บตายเลย เอาเบิร์ดไปละ เนี่ยมันมีอะไรมันเป็นอะไรกับกล้องวะ มันรู้ด้วยเหมือนเรามองมันอยู่ กลับมานั่งที่เดิมใช่ปะ เอาไม่ใช่ไป เอาสายไฟ มึงลากสายไฟมาทำไม หรือว่า มันอาจจะรู้ว่านะครับ ว่าไฟฟ้าทำให้มันแข็งแกร่งขึ้น แล้วแม่งจะลากสายไฟมาแล้วก็ชาร์จไฟใส่ตัวเองงี้เหรอ โอ้โหมึงลากมาเยอะเกินไปแล้ว อันนี้ก็เยอะเกิน เนี่ย มึงมามองกล้องอีกแล้ว
I managed to hide in a room, and Elbert never found me.
โอเค
But it looks like he's been busy. What are all these cables?
เหมือนที่ผมคิดไหม คิดได้หลายอย่างอยู่นะแต่ ดูก่อน จำไหมไม่ จบ จังหวะนี้ก็คิดได้หลายอย่างนะครับหนึ่งคืออย่างที่ผมบอกไปมันอาจจะรวบรวมกระแสไฟฟ้านะครับใส่ตัวเองเพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะได้มีแบบว่าแบตเตอรี่สูงๆมีพลังงานเยอะขึ้นอะไรแบบนี้อีกอันนึงที่ผมคิดก็คือ มันอาจจะคล้ายๆสายแลนสายเคเบิล เชื่อมต่อเข้ากับตัวมันเองแล้วก็ มันจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ เรื่องโลกภายนอกอะไรแบบนี้ซึ่ง ถ้าอีอัลเบิร์ตมันได้ท่องอินเทอร์เน็ตเนี่ย ผมว่าชิบหาย ผู้สร้างก็เริ่มเอาไม่อยู่แล้ว อันอีกในหนึ่งคือผู้สร้างมึงคิดอะไร อีอัลเบิร์ตแม่งออกไปทำนู่นทำนั่นทำนี่แทนที่จะแบบ อ่ะ downgrade มาหน่อยปะเดี๋ยวคอยทดลองต่อไม่งั้นก็ทำลายมันทิ้ง อีผู้สร้างแม่งอัปเกรดเฉยเลย เอาแบตเตอรี่2ลูกใส่ให้มันด้วย ทั้งที่รู้ว่าตัวมันไม่มีแบตมันอยู่ได้แค่4ชั่วโมง ยัดแบตลงไป แล้วตอนนี้มันเรียนรู้เรื่องการชาร์จไฟฟ้าด้วย เพราะอีผู้สร้างเป็นคนทดลองการยัดไฟฟ้าเข้าไปใส่มัน โอ้โห ถ้าอีอัลเบิร์ตมันออกไปข้างนอก แบตมันจะหมด แม่งวิ่งไปปั๊มน้ำมันแน่นอนเงี้ยจิ้มสายรถ EV <laughs> ชาร์จแบตอะไรแบบนี้ ผู้สร้างคิดไงวะ อันนี้ผมก็งง แต่มันก็งงตามสไตล์ LightSAREOFF อยู่แล้วนะครับ โอเค ท่านผู้ชมคิดยังไง ก็คอมเมนต์ออกไปข้างล่างได้นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ Part หน้า bye สวัสดีครับ เย้